ผ่านกฎ YouTube แล้วนะคะ แล้วทีนี้เราจะทำยังไงต่อเนาะ คลิปนี้มีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะ อิงคัทตัดคลิปค่ะ ยินดีด้วยนะคะสำหรับใครที่ผ่านกฎ YouTube แล้วก็คือมีผู้ติดตามครบ หนึ่งพัน คนแล้ว แล้วก็มีจำนวนการดูทางช่องเนี่ยครบ สี่พัน ชั่วโมงแล้วนะคะ ดีใจด้วยจริงๆนะ ใช้ระยะเวลากันเท่าไหร่บ้างนะคะ คอมเมนต์มาบอกอีกหน่อยนะ ถ้าเราผ่านกฎ YouTube แล้วนะคะ ทางบริษัทเนี่ยเขาจะส่งอีเมลมาให้เรา อีเมลหน้าตาจะประมาณนี้ค่ะ บอกว่ายินดีด้วยนะที่เราผ่านกฎแล้วมีผู้ติดตามครบ หนึ่งพัน คน มีจำนวนการดูทั้งหมด สี่พัน ชั่วโมงภายในระยะเวลา สิบสอง เดือนนะคะ แต่ว่าเราเนี่ยยังไม่สามารถเปิดสร้างรายได้ได้ เราจะต้องไปกดลิงก์ตรงนี้นะคะ โอเค step แรกนะคะ เราจะได้รับอีเมลมาก่อนเนาะ แล้วเราก็เปิดดูนะคะ อันที่สองเนี่ยเรากดไปตามลิงก์ที่ทางอีเมลเขาบอกนะคะ พอเรากดเข้ามาปุ๊บนะคะ ก็จะมาขึ้นหน้าตาแบบนี้เลย จะมีอยู่ด้วยกัน สาม step นะคะ ก็คือ Review Partner Program เนาะ เรากด Start นะคะ จากนั้นเนี่ย เราก็จะไป Sign up to Google AdSense อันนี้คือเราจะต้องไปสมัคร Google AdSense ด้วย และอันที่สามก็คือรอให้ทางระบบเนี่ยตรวจสอบช่องเรานะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันทีละขั้นตอนเลยค่ะ step ที่หนึ่งนะคะ ตรง YouTube Partner Program ตรงนี้นะคะ เรากด Start แล้วทีนี้เนี่ยถ้าใครมีเวลาก็อ่านได้เลย แล้วจากนั้นเราก็มาติ๊กตรงข้างล่างนี้ให้ครบนะ ก็กดตรง I accept Sign up for Google AdSense กด Start เหมือนกันค่ะ พอเรากดปุ๊บนะคะ ก็จะเข้ามาที่หน้านี้เนาะ ตรง ยู อาร์ แอล of your site ตรงนี้นะคะ เราไป copy link ช่อง YouTube เรามา ส่วนอีเมลตรงนี้นะคะ ก็ใส่อีเมลของช่อง YouTube เรานะคะ และตรงนี้เนาะ ตรงนี้นะคะ ถ้าเราอยากจะให้เขาส่งข้อมูลมาทางอีเมล เราก็ติ๊ก yes นะคะ แล้วก็กด save and continue ได้เลย หลังจากที่เราสมัคร Google AdSense ไปแล้วนะคะ ทาง Google และทาง YouTube เนี่ย เขาจะใช้ระยะเวลาพิจารณาบัญชี Google AdSense ของเราว่าผ่านหรือเปล่า ถ้าผ่านเนี่ยเขาจะแจ้งมาทางอีเมลเราเนาะ หลังจากผ่าน step ที่หนึ่งกับสองแล้วนะคะ ทีนี้ก็จะมาถึงขั้นตอนที่สามละ ก็คือการตรวจสอบช่องนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าไม่ผิดกฎอาจจะใช้ระยะเวลาประมาณ สอง สัปดาห์ พอผ่านปุ๊บนะคะ ก็จะมีอีเมลเข้ามาแจ้ง บอกว่ายินดีด้วยนะ คุณได้รับการยอมรับเข้าสู่เข้าร่วมโปรแกรม YouTube Partner เรียบร้อยแล้ว แปลว่าตอนนี้เนี่ยโฆษณาพร้อมมากที่จะเข้ามาในช่องเราละ แต่ยังเข้ามาไม่ได้นะคะ เราจะต้องไปเปิดสร้างรายได้ของวิดีโอก่อน ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ เราเข้ามาใน Google นะคะ แล้วก็พิมพ์ youtube dot com เปลี่ยนให้เป็น Site Version Desktop นะคะ โดยการกดที่จุดสามจุด เลื่อนลงมา ใส่เวอร์ชัน Desktop นะคะ ตรงนี้เนาะ จากนั้นนะคะ เรากดที่ช่องของเรา เปลี่ยนช่องแป๊บหนึ่ง กดที่ช่องนะคะ แล้วก็มาที่ YouTube Studio มากดที่หน้ารวมวิดีโอตรงนี้นะคะ อาจจะขึ้นแท็บนี้มาละ ก็คือเราสามารถสร้างรายได้ได้แล้วเนาะ ที่ติ๊กถูกทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็มาที่ Edit เลือก Monetization ค่ะ จากนั้นเรากด On ตรงนี้ค่ะ และกดอัปเดตวิดีโอ อันนี้เขาก็จะเป็นสีเขียวให้เราหมดละนะคะ และสำหรับการเปิดสร้างรายได้ตอนที่เราอัปโหลดนะคะ คือเราเข้ามาในแอป YouTube เนาะ แล้วเราก็กดบวกวิดีโอ แล้วก็กดวิดีโอตรงนี้ค่ะ เราอัปโหลดตามปกติเลยค่ะ จากนั้นเนี่ยเรากลับไปที่ YouTube Studio ตรงนี้นะคะ เรามาที่หน้ารวมวิดีโอค่ะ อันนี้นะคะเป็นวิดีโอที่เราเพิ่งอัปโหลดไว้นะคะ จากนั้นเนี่ยเรามากดที่รูปดินสอ จะมีแถบการสร้างรายได้ขึ้นมานะ เรากดเข้าไปแล้วเราก็กดเปิด โฆษณาก็จะขึ้นค่ะ จากนั้นเนี่ยเรากดบันทึกเลย พอเราเปิดสร้างรายได้แล้วนะคะ ทีนี้เนี่ยในวิดีโอของเราก็จะมีโฆษณาเข้ามาแล้วนะคะ และหลังจากที่เราสะสมเงินไปได้ครบ สิบ ดอลลาร์ ก็จะมีจดหมายนี้มาให้เราที่บ้าน ตามที่อยู่ที่เราใส่ไว้ใน AdSense ซึ่งตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่า เราทำได้ครบ สิบ ดอลลาร์ก่อนวันที่ สิบสอง นะคะ เราไม่ต้องไปขอพินอะไรนะ เขาจะส่งมาให้เราเลยนะคะ อันนี้เนี่ยเองใช้เวลารอประมาณ หนึ่ง เดือนกว่าถึงจะได้นะคะ อาจจะแบบติด ตรงนี้เนี่ยจะเป็นการยืนยันที่อยู่ของเรานะคะว่าตรงกับที่เราใส่ไว้ใน AdSense เนาะ พอเราได้อันนี้มาปุ๊บ เราเข้าไปใน AdSense นะคะ แล้วก็ไปใส่เลข หก หลักที่อยู่ข้างในนี้ แล้วจากนั้นเนาะ เราก็รอให้ครบ หนึ่งร้อย ดอลลาร์ เราถึงจะถอนเงินออกมาได้นะคะถ้ามีข้อสงสัยอะไรนะคะ คอมเมนต์มาถามได้เลยนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ